รอติดตามค่ะ
แล้วถามแล้วแบบ
ไม่จริงๆต้องบอกว่าเอิ่มพี่พี่เต้ได้มีการคุยกันแบบนี้ในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะพี่พี่เต้น่ารักมากเอ่อนึกถึงกันตลอดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะด้วยหลากหลายปัจจัยที่ไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน แต่ว่าอย่างปีนี้เนี่ยก็มีการได้คุยกันได้ทาบทามเช่นกัน แต่ว่ายังยังดูในเรื่องของคิวที่จะลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเอ่อยังไม่ได้มีบทสรุปให้นะตอนนี้
คุยกันมากขึ้นไหมคะ
คุยกันมากขึ้นไหมคะ <laughs> ก็ถามถามเรื่องคิวกันนี่แหละค่ะ ก็ดูกันว่ามันจะมันจะเอ่อลงตรงไหนอะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งก็มีคนถามแพนมาเยอะมากๆ
อืม
ก็ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ก็จะพยายามให้ทุกอย่างมันมันเอ่อลงตัวที่สุดค่ะ
จริงๆแพนอยากเป็นไหมแบบว่า
อย่างที่ผ่านมา
เมนเทอร์ สักครั้งหนึ่งเนี่ย เมนเทอร์ แพนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
การันตีทุกอย่างเลยนะพี่แพน
นางแบบการแสดงเออ
ซุปเปอร์โมเดล ทุกอย่าง
คือเราก็รู้สึกว่าเรายังคงเอ่อเหมือนเราทำงานจากจากประสบการณ์ที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำอะไรมาก็หลายหลายอย่างแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรตายตัวกับกับเราเนาะบางทีก็ยังมีความกดดันในหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าอุ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยคือถ้าให้บอกให้ให้สอนอะไรเงี้ยเราก็แนะนำกันได้แหละแต่คราวนี้ถ้าต้องมาเป็นแบบหืมเป็นมันก็มีความมีความกดดัน
อ่า
อาจจะไม่ใช่คนแบบช่างสอนหรือช่างอะไรคือถ้าบอกอะเราก็จะบอกเหมือนบอกน้องเงี้ยโอเคไกด์ได้แนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนก็เลยคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ค่อนข้างท้าทายมากๆ
อ่า อ่า
อย่างเทคนิคเราเข้าใจว่าแผนสามารถแต่ว่าความดราม่า
เออใน
รับมือไหวไหมคะ
มัน
ความดราม่าการฟาดฟันในรายการ
มันยังไง
ถ้ามีโอกาสได้ทำหรือถ้ายังไง
เออ
เออ
ก็ก็ขอกำลังใจค่ะ
ไม่แล้วแล้วแพนคิดว่าจะไปสู้คนอื่นเขาไหวไหมล่ะแบบว่าแต่ละคน
พี่มะลีคิดว่าไงคะ
จริงๆที่ผ่านมาเราดูมาแล้วเรารู้สึกยังไงกับรายการนี้
ค่ะเอ่อเท่าที่ได้ติดตามมาเนาะแพนก็รู้สึกว่าคือนอกเหนือจากที่เราได้เห็นได้เห็นความสนุกได้เห็นบททดสอบหรือได้เห็นความสามารถของน้องๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะเอ่อพี่ๆที่เอาประสบการณ์เอาสิ่งต่างๆมาช่วยสอนนะมันก็เป็นสิ่งที่ที่แพนว่ามันเป็นอะไรที่ที่เหมือนเราได้ได้เห็นจากการทำงานแต่มาให้คนอื่นได้เห็นเห็นจริง
อืม
ๆ ว่ามันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมันมีอะไรอีกหลากหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยค่ะในใน
อืม
part ของการทำงาน แต่ใน part ของความแบบจี๊ดจ๊าดความแซ่บอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าหุย
อ่าอ่า เฮ้ยเรา
มันยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่พี่เต้ถามมาเพราะ
อ่า
อ่ะ
ว่าเอ๊ะเราจะจะยังไงดีจะเป็น feel ไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นคำถามตอนที่พี่เต้ชวนพี่เต้เขาชวนแบบไหน
ชวนว่ายังไง
คือพี่เต้ก็บอกว่าอยากอยากแบบว่าเชิญมาร่วมรายการด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่เต้ถามเนี่ยในทุกทุกปีที่ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่ได้เหมาะเจาะสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ปีนี้พี่เต้ก็ถามอีกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราเช็คเช็ควันเช็คคิวอะไรกันให้ลงตัวเรียบร้อยค่ะ
อ่า สมมุติถ้าวันหนึ่งจะต้องเป็น เมนเทอร์ หลายคนก็กังวลแทนแพนว่าแพนสายแพนสายปะทะจะเป็นแบบ
กังวล
ใช
ไหน
่
เพื่อนแพนยังกังวลเลยบอกว่านี่ไกด์ไกด์มามีข้อไกด์บอกเดี๋ยวก่อนยังนะยังไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอิ่ม
คิดภาพไหมว่าแพนสายปะทะ
จริงๆ คือถ้าแพนอยู่กับน้องๆ แพนอะแพนก็เป็นคนดุแหละหมายหมายถึงว่าด้วยความที่
อ่าได้ได้
feel พี่อะเนาะเป็นคนดุเวลาพูดกับเตอร์กับมิกิอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบ ห้าวแบบห้าวๆกันแบบอันนี้เป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
เป็นพี่อ่ะ
feel นั้นก็เลยแบบเคยแกล้งพูดกับเพื่อนว่าโอ๊ยไม่เอาเดี๋ยวไปดุน้องๆเขาเหมือนที่ดุน้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่คือเป็นเป็นคนเวลาทำงานเป็นคนจริงจังแหละเป็นคนมีมีมี
เออ
mood มี part อะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้พูดได้ได้สอนหรือได้ทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนก็คงก็คงเต็มที่ก็คงก็คงเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกภาพตัวเองไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสค่ะ
อืม
ถ้าสมมติได้อยู่ในรายการอยากจะเจอกับใครที่เป็น
เออ
เมนเทอร์ แบบเดียวกันอยากเจอใครอยากร่วมงานกับใคร
ไม่กล้าคิดเลยอ่ะไม่กล้าคิดเลยจริงๆคือพอด้วยความที่พอเราทำงานเรารู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะเป็นเป็นเด็กเสมอไงคือหมายถึงว่าเราโตมาโตเรากลับมามากับพี่ๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีความแบบเออเราเกรงใจเพราะเราอย่างการทำงานในในในสายวิชาในสายเนี้ย
อ่า
การมีสัมมาคารวะหรือการเอ่อเขาเรียกพี่ๆหรือน้องๆหรือการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราก็ถูกปลูกฝังมาตลอดเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เหมือนกับพี่ๆคือคนที่เราเคารพเสมอแต่แต่ถ้าเมื่อเป็นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือถ้าจะต้องเป็นงานหรืออะไรมันก็คงก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องราวอะไรอย่าง
อืม อืม
เออ
เงี้ยค่ะแต่ว่าก็ณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสค่ะ
ไม่งั้นสมมติถ้าจะต้อง เมนเทอร์ แพนปะทะ เมนเทอร์ พี่ลูกเกด
เออ
เราเห็นภาพในอนาคตไหมว่ามันจะแบบออกมาในแง่มุมไหน
เออมันจะยังไง
เราจะไหวไหม
คือเราในหลังแคทวอล์กเราเห็นว่าเออด้วยการจากว่าถ้าต้องในหน้าจอเห็นภาพไหมว่า
ค่ะ
ต้องฟาดกับพี่ลูกเกด
ยังไงกับแม่เกด
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
มาแล้วนะสายตามาแล้วนะ
เอามาแล้วเหรอได้เหรอ
มาแล้ว
กำลังนึกภาพเหมือนแต่บางทีตอนตอนเล่นเล่นละครในบางบทไงที่แบบอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นเราในหลายๆเวอร์ชันอะไรเงี้ยค่ะเป็น
อ่าอ่า
เออ
ว่าก็ถ้าเป็นคนเล่นเกมก็อาจจะเป็นดูเป็นคน จริงจังจริงจัง
อ่าโหอยากเห็นเลยนะเนี่ย
เหมือนกันไม่อาจเทียบพี่ๆค่ะแต่ว่าเราก็จะพยายามพยายามที่สุดในในแบบของเราแล้วกันค่ะสนุกในแบบของเราค่ะ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาลุ้นมาเกินจะครึ่งแล้วว่าแพนต้องได้เป็น
ค่ะ
ใช
แน่แพนอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่
่
คนที่เขาลุ้น
เขาลุ้นอยู่
ใช่
อยู่เออ
พี่เต้ค่ะ <laughs> ก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่แบบโอถามแล้วก็ก็รอติดตามกันมาตลอดแล้วก็ก็เชียร์กันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็จะจะพยายามตอนนี้อยู่ในช่วงของการแบบ process ของการคุยอะไรเงี้ยค่ะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ เอ่อตามโอกาสกันไปค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
พี่แพ